สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวเราพามาดู สิบสอง ล้อของสกรีนด่วน วันนี้มาวันแรกฮะ นี่งานแรกก็ไปกดถังน้ำมันมาก่อนนะ ไปลองรถก่อน คันนี้นี่ ทู อิน วัน ครับ เนี่ยมี อะไร เคนนะครับ มีเคนแล้วก็มี รอกดึงรถนะครับ สไลด์ได้ สุดจัดครับ ซื้อมานี่ใช้ได้หลายอย่างนะฮะ รถดำก็จะวิ่งพรุ่งนี้ครับ ก่อนวิ่งตรงไหนนี่พรุ่งนี้ ที่ที่เดิมนะ พรุ่งนี้ก็จะวิ่งงานโคกใหญ่เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ฝนตกหยุดไปก่อนนะฮะ วันนี้นี่ฝนหยุดแล้ว พร้อมลุยงานต่อครับ ตอนนี้นี่ใครสนใจนี่ขนของนี่ได้เลยครับ รถเกี่ยวนะฮะ เคลื่อนย้ายทั่วประเทศเสียคิดบอกงั้น <laughs> ไม่รู้ใครขับแล้วนะ เฮ้ยก็ตะเกขับเองครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะหาลูกน้องขับประจำนะ ตอนนี้มาร้านสองบทก่อน ใหญ่บิ๊กบึ้มเลย ชอบตรงบันไดเนี่ย เอาลงแบบสวยๆครับ นี่คันมาจากสหรัฐนี่ ได้บังฝุ่นขึ้นแล้ว เมื่อกี้โล่งเกิน <laughs> บังฝุ่นขาด อย่างโล่ง ใส่คืนแล้วฮะนี่ เยอะรอกลับมารอ คันนี้มาไกลนะฮะ มาจากยุโรป ดูธงก็รู้อะ <laughs> แต่ทะเบียนไทยแลนด์นะฮะ รถลูกพี่ใหญ่ โอ้ลูกพี่ ล้อมีแต่โคลนเลยอะ ล้างไม่สะอาดอะ โอ้ นี่ครับ ไอ ไอตัวนี้นะครับ อยู่นี่ไม่เหมาะนะครับ นี่ กับหน้าฝนนะ โอ้ ดินติดเต็มอ่ะ ตรงอื่นนี่ล้างยังสะอาดครับ มีตรงล้อตรงเดียวนี่เลย ที่ยังไม่สวย อะลูกพี่น้ำอะไรหยด โอ้ บนกระบะหรือเปล่านะครับ พร้อมลุยงานพรุ่งนี้ครับโอ้พรุ่งนี้รถไถก็ น่าจะว่างฮะ เย้ มันเลยนะพรุ่งนี้ ไม่รู้จะออกตัวได้หรือเปล่านะ เฉะไหม มีใครไปดูหน้างานยัง
ไหน
ว่ามันไปได้ไหม
โอ้ลุยอย่างเดียว
อือ โคตรจัด
มิดล้อยังมาได้อ่ะ
รถพี่มันแรง
เออสิเก้
บอแมน ถอดออกก่อนก็ได้นะครับล้างยาก ฮะ ล้างยากเลย หน้านี้มันหน้าฝนครับดูมันเข้าไปเต็มเลย คันนี้นี่กระบะใหญ่สุดนะครับใส่ดินมาเหมือนน้อย แต่ไม่ใช่น้อยนะฮะ เดี๋ยว จะถึงซื้อข้าวแล้วนะเดี๋ยวเสียกบก็จะซื้อข้าวด้วย เออคันนี้ ซื้อมาโคตรคุ้ม นี่รถไถติดนี่เอาอันนี้ไปลากก็ได้ฮะอยู่บนทาง ต่อสลิงยาวๆนี่ต่อสลิงยาวๆรถไถติดเนี่ยเอาอันนี้ดึง
นี่ยังยาวเลยเลือดใหญ่
<laughs> ถ้าไม่ไอ้นะรถ อันนู้นติดอะรถเกียวติดนี่อันนี้แหละ